สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีอะไรให้ดู นี่ พอดีเจอรังหนอน หนอนกระหล่ำ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ เขาเพิ่งจะคลอดออกมาจาก นี่คือรังเขาเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย รังเขาค่ะ พอดีเราเจอเลย ถ้าไม่เจอนะ เขาจะตัวโตกว่านี้ แล้วก็กินไปเยอะ กระจุยกระจายไปกว่านี้ พอดีเลยเจอตัวเล็กจะได้บี้บี้ นี่มีสองรังค่ะเพื่อนๆ มีสองรัง นี่ เป็นพันเลยนะเนี่ย เนี่ยออกมาจากรังก็กิน เลย รังเขาจะมีสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ แม่เขาทำรังไข่ไว้ เขาเพิ่งจะคลอด เขาก็มากินใบกระหล่ำเราเป็นอาหารเนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งตัวตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย เสียหายหลายเลย พอดีเจอก่อน โอ้ยดีจังเลย นี่ นี่คืออาวุธ <laughs> อาวุธของเรา มองผ่านข้างบนจะเป็น แบบนี้ เนี่ยแสดงว่ามีหนอนกิน นี่เลย อันนี้คือบรอกโคลีค่ะ โตแล้ว แต่ยังไม่มีดอก หนอนกำลังชอบเนี่ยกำลังหอมหวานเลย นี่ค่ะ ขนาดนี้หนอนชอบ อืม โตแล้วค่ะ พาชม อันนี้โรยๆผักชีลาวไว้ด้วยนี่ อันนี้คือผักชี อันนี้บรอกโคลี อันนี้หนอนตัวใหญ่ เนี่ย อันนี้หนอนตัวใหญ่นะคะเนี่ย เนี่ย กินนี่ไปเมื่อเช้าเนี่ยมาดู อยู่ในดิน หนอนตัวใหญ่จะอาศัยอยู่ในดิน กินเสร็จอยู่ในดิน นอน ตอนเย็นค่อยออกมากินใหม่นะ พวกนี้จับบี้ไปแล้วค่ะเนี่ย นี่ มีติร่องรอยของหนอน มีแต่ศัตรูเลย ตอนกลางคืนจะเอาไฟมาส่องอีกที เย็นนี้ กำจัดโดยการเก็บออกเก็บออก ดีใจจังที่เจอรัง รังของเขา ก่อนที่เขาจะทำลายไปกว่านี้ น่ะแสดงว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ ดูใบข้างบนแบบนี้ ยังไม่มีรังหนอน กลับดูเรื่อยๆค่ะ รังหนอนจะชักใยไว้สีเหลืองๆน่ะ บรอกโคลี ก็คงจะอยากกินแล้วเนาะ กำลังจะน่าอร่อยเลยหวานกรอบเลย อืม อืม มีสลัดด้วยช่องว่างๆมีสลัด สลัดนี้ไว้ปลูกปลูกไว้ทำ ไอ้สลัดโล กำลังหัดทำอยู่ หัดทำน้ำจิ้มอยู่ นี่ ขนาดไม่มีแดดนะเนี่ยเห็นไหม งามงาม ถ้าหนอนไม่กินซะก่อนนะ วันนี้ไปจัดการกับหนอนก่อนค่ะสวัสดีค่ะ